อาเสียมขำก๊าก เมื่อเห็นเรือพระราชพิธีขแมร์ Original ที่เน้นใหญ่ เน้นเยอะ เน้นเวอร์ จนออกมาประหลาด ผู้เชี่ยวชาญลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า จมแน่แน่ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง กับความอยากได้อยากมีของพวกเขานั่นแหละครับ วันนี้เป็นเรื่องของเรือครับ คงจะจำกันได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ที่ประเทศไทยเรามีการซ้อมขบวนเรือพระราชพิธี ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานานของไทย ที่มันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เพราะว่ามันมีทั้งความสวยงามอลังการของเรือพระที่นั่ง ความคลาสสิกของชุดทหารโบราณ ความพร้อมเพรียง สวยงามของฝีพายนะครับ รวมไปถึงการขับกาบเห่เรืออันแสนจะไพเราะ และเมื่อมันเป็นอะไรที่ดีที่เด่นที่ดังแบบนี้ พอชาวเขมรได้เห็นมีหรือครับที่จะไม่อยากได้ตามสัญชาตญาณของพวกเขา ว่าแล้วทางรัฐบาลเขมรก็มีคำสั่งให้ทำการโค่นต้นไม้ใหญ่รอบๆนครวัด เพื่อนำมาต่อเรือพระที่นั่ง จะได้มีแบบพวกอาเซียมบ้างอะไรแบบนี้นะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ด้วยฝีมือระดับที่อ้างตัวว่าเป็นลูกหลานผู้สร้างอังกอร์ก็ทำการสร้างใกล้แล้วเสร็จ และมีตัวอย่างหลุดออกมาให้ชมในโลกออนไลน์แล้วนะครับ แต่แทนที่มันจะดูสวยงามอลังการเหมือนของไทย แต่มันกลับดูประหลาดครับ มันประหลาดมากๆเลยครับทุกคน เริ่มจากขนาดที่ดูเหมือนจะถูกย่อส่วนจากของไทยลงไปมากนะครับ ต่อมาคือแคมเรือทั้งสองข้าง ด้วยความอยากเวอร์ อยากอลังการ ช่างขแมร์ก็จัดการใส่ครีบพญานาคเข้าไปครับ ซึ่งดูแล้วมันก็สวยดี แต่เวลาขึ้นลงเรือล่ะครับ มันจะไม่ลำบากแย่เหรอ แค่เรือลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็โคลงเคลงจะแย่อยู่แล้วนะครับ ยังต้องมาระวังครีบนาคอีก ผมว่าวันไหนที่ลมแรงๆเนี่ยคงจะต้องมีฝีพายสักคนโดนครีบนาคทิ่มตูดเอาแน่ๆ แล้วไหนจะเวลาพายล่ะครับ ไม้พายจะไม่ไปเกาะครีบหักเหรอครับ ดูแล้วใส่เข้ามาเพื่อเพิ่มความลำบากแท้ๆเลย ที่พีคกว่านั้นครับคือส่วนหัว มาในส่วนหัวก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ คือใหญ่ๆ เยอะๆ เวอร์ๆเข้าไว้จะได้ชนะพวกอาเซียม แต่ว่าสิ่งที่เขาใส่เข้าไปเยอะๆ มันดันไม่ใช่ความวิจิตรบรรจงของลวดลาย แต่มันคือฟันครับ ฟันของพญานาคจะเยอะไปไหน และที่สำคัญคือผมไม่เคยเห็นรูปปั้นหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับพญานาค มีฟันที่ดูสเปะสปะ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่ากับนาคตนนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่ถ้าจะให้ผมเป็นคนตั้งชื่อเรือลำนี้นะครับเมื่อไทยมีเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือเขมรลำนี้ก็ควรจะมีชื่อว่าอนันตทนนาคาหรือว่าเรือพญานาคฟันเยอะ ว่าไหมครับทุกคน เมื่อภาพรวมของเรือก๊อปของชาวขแมร์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้มันทำให้ผมคิดถึงตอนที่ผมลอกการบ้านเพื่อน คือต่อให้ต้นฉบับของเพื่อนเนี่ยเขาจะทำมาดีเป็นระเบียบเรียบร้อยแค่ไหนด้วยความห่วยของลายมือผมมันก็ออกมาเละอยู่ดี อันนี้ก็ไม่ต่างกันครับขนาดจะก๊อปมีตัวอย่างให้ดูแท้ๆแต่ด้วยขีดจำกัดของฝีมือและความงานหยาบมันเลยออกมาเละแบบนี้เลยครับ และเมื่อเรือหน้าเขมรลำนี้ได้หลุดออกมาให้ยลโฉม แน่นอนครับว่ามันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้อีกครั้ง ลองมาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้างครับว่าพวกเขานั้นจะว่ายังไง ท่านแรกเข้ามาบอกเอาไว้ว่า อันนี้ปลา anglerfish หรือเปล่าฟันเยอะๆนะครับท่านต่อมาเข้ามาบอกว่า พอลงน้ำมันกินน้ำอิ่มแน่ๆปากมันอยู่ระดับเดียวกับท้องเลยนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า พญานาคขาดสารอาหารโตแต่หัวเดี๋ยวลงน้ำหัวทิ่มเพราะมันหนักอยู่ที่เดียว ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า พนันหมดตัวเลยจมนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่าลงน้ำปุ๊บโผล่แต่ตาแน่นอนแล้วก็ค่อยๆจมนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่าก้าวขาขึ้นเรือดีๆนะเดี๋ยวเหยียบพลาดขึ้นมาโดนครีบพญานาคทิ่มไข่แตกสูญพันธุ์คนป่านะเว้ยเตือนแล้ว นะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า กะจะให้อลังการกว่าของไทยเลยใส่ให้เยอะไว้ก่อนฝรั่งจะได้บอกว่าโอ้ my god แต่ลืมไปแล้วหรือว่าแคมเรือถ้ามีลายสันนาคแหลมขนาดนั้นจะขึ้นยังไงแล้วจะพายลำบากแค่ไหน โดยต้องการเอาชนะเรือลำนี้นะครับพร้อมกับโชว์รูปเรือของไทย ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า กาบเรือพระราชพิธีไทยเรียบโค้งถูกต้องเหมาะสมส่วนกาบเรือเขมรแบบแฉกแหลมทำทรงครีบนาคตอนพายจริงจะทำได้ไหมอย่างเสลอ จมบอกเลยทรงนี้นะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า10 บาทเอา2 สลึงผมว่าจมเพราะถ้าจำไม่ผิดเพิ่งตัดไม้มาทำเมื่อไม่เกิน 2-3 เดือนนี้เอง ตอนนั้นเห็นตัดไม้ไปแกะสลักไป ไม่ลงรักอุด ปิดกันน้ำรั่วซึมด้วย ไม้แห้งดีแล้วหรือยังไม่รู้ ถ้าไม่แห้งดีล่ะคุณเอ้ย เรือแตกแน่นอนนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เรือไทยลงรักปิดทอง ใช้เวลาบ่มรักไม่ต่ำกว่า 1-2 เดือน เขมรทาสีทอง 1 วันเสร็จ 3 วันลอกนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เวลาแล่นคงเหมือนนาคซดน้ำตลอดทาง ท่านต่อมาครับเข้ามาบอกเอาไว้ว่า พญานาคหิวปลาดูจากลักษณะการก้มหัวจะมุดน้ำของพญานาคแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งเป็นท่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ เขาได้เข้ามาบอกเอาไว้ว่า งานฝีมือช่างพื้นบ้านเขมรเทียบไม่ได้กับช่างหลวงของไทยหรอกนะครับ อันนี้คือจริงที่สุด นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยหลังจากที่ได้เห็นผลงานการพยายามก๊อปปี้เรือพระที่นั่งของทางช่างเขมรนะครับ นอกจากจะได้ความขำขันอารมณ์ดีจากการรับชมความแปลกของเรือ แบบขแมร์ Original แล้ว ในส่วนของคอมเมนต์ก็ยังมีความบันเทิงแล้วก็ความรู้ดีๆหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการลงรักปิดทอง ความชื้นของเนื้อไม้ แต่ละอย่างล้วนแล้วแต่ต้องใช้ระยะเวลา ความรู้และประสบการณ์ รวมไปถึงฝีมือช่างด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ชาวเขมรไม่มี จนทำให้ผลงานการก๊อปออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ว่าแล้วก็อยากจะเห็นเรือพญานาคลำนี้ลงน้ำจริงๆ เหมือนกันนะครับทุกคนว่าไหมครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ